ทุกท่านได้บอกเราถึงปรากฏการณ์มหัศจรรย์แห่งการ คิดดี พูดดีทำดี ซึ่งจริงๆมันคือพื้นฐานเลยนะคะว่า เราจะเริ่มทำอะไรดีให้กับองค์กร ให้กับสังคมให้กับบริษัทของเราเนี่ยมันต้องเริ่มจากตัวเราก่อนจริงๆ นี่คือการเริ่มต้นของจรรยาบรรณ ต่างประเทศมี ไอ เอส โอ มาตรฐานเยอะแยะไปหมด แต่เขาไม่มีวันได้อย่างที่พวกเราที่มานั่งณตรงนี้ทุกท่านในวันนี้ได้ เพราะว่าเขาอาจจะดำเนินการด้วยธุรกิจ แต่ไม่ได้มีจรรยาบรรณ มีมาตรฐานจริง แต่ไม่ได้มีเรื่องของการสอดแทรกจรรยาบรรณเหมือนที่ทางเราจัดขึ้นมาทางสภาหอการค้าไทยจัดขึ้นมา อันนี้เราอยากให้เขามาได้ของเราบ้างจริงไหมคะเพื่อว่าเขาจะได้ทำธุรกิจกับเราอย่างโปร่งใสมากขึ้น แต่วันนี้เราเริ่มที่ตัวเราก่อน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจประเภทไหน ใหญ่กลางเล็ก ธุรกิจเกิดจาก ชุมชนก็แล้วแต่ธุรกิจที่เกิดจากธุรกิจขนาดใหญ่ จากคนที่มีเงินบ้าง มีเงินแล้วหรือคนไม่มีเงินบ้าง เราก็สามารถเริ่มได้ตัวเอง แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ เรื่องของการทำดี วันนี้ไม่ได้เกิดผล แต่วันหน้าเกิดผลอย่างแน่นอน และทุกท่านก็มายืนยันเรื่องนี้ให้เราได้ทราบแล้ว วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ และขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามท่านด้วยนะคะ คุณพิพัฒน์พงศ์อิสระเสนาณอยุธยาค่ะ คุณทารุณเทง และคุณพิริยะธานีระนานนท์ค่ะ วันนี้เป็นโอกาสและเป็นโชคดีของดิฉันจริงๆ ที่ได้มีโอกาสมานั่งฟังเรื่องราวดีๆแบบนี้ ซึ่งในเวลาของการนำข่าวไม่ได้เจอแต่เรื่องราวร้ายๆนะคะ วันนี้จะนำเรื่องราวเหล่านี้แหละ ไปใช้กับชีวิตของตัวเอง และคิดว่าทุกๆท่านณที่นี้ก็เช่นเดียวกัน น่าจะเป็นแรงบันดาลใจที่เกิดการสร้างสรรค์ในการคิดดีพูดดีแล้วก็ทำดีด้วย วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะผู้ดำเนินรายการคุณสัตกมลวรกุลนะคะและขอขอบพระคุณคุณพิพัฒน์พงศ์อิสระเสนาณอยุธยากรรมการผู้จัดการบริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดคุณทารุณเทงกรรมการผู้จัดการบริษัท Royal Paragon Enterprise จำกัด
ครับและขอขอบพระคุณคุณพิริยะธานีละนานนท์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบ้านสวยกรุ๊ปสุราษฎร์ธานีจำกัดเป็นอย่างสูงครับ